ปีมะเมียนะครับ ปีมะเมียนี้อันนี้ก็ต้องเขาเรียกว่าระวังหลายอย่างนิดหน่อยนะครับเรื่องงานเนี่ย ถ้าโปรเจกต์เล็กไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ต้องดูให้ดีมีโอกาสสะดุดหรือว่า โดน โดนข่าวลวงท่านที่ชอบเล่นหุ้นเนี่ยโดนข่าวลวงเลยไปเลยหรือว่าพวกแนวแนว direct sale ขายตรงอะไรอย่างเงี้ยเราจะเสียเปรียบเขาได้งั้นทำอะไรเนี่ยต้องพิจารณาให้ดีไม่ได้บอกว่าทำไม่ได้นะทำได้แต่ดูให้ดีก่อนนะครับการเงินช่วงนี้มันมีสองแบบสำหรับคนที่เกิดปีมะแม่คือเงินขาดมือเพราะว่า หนี้เยอะกับหนี้มันมีหนี้ดีกับหนี้เสียเงินขาดมือเพราะขยายกิจการทำให้ต้อง ต้องหมุนเงินก้อนใหญ่ทำให้เงินที่กลับมาใช้เนี่ยใช้ไม่ทันนะฮะก็ก็เป็นลักษณะแบบนี้แต่ผมอยากให้เป็นหนี้ที่ดีมากกว่านะครับ เรื่องของความรักเนี่ยอาจจะมีปากเสียงกับคนรอบข้างคนรักค่อนข้างจะบ่อยนะครับ แต่ว่าบางบางท่านเนี่ยมีปากเสียงบ่อยจนถึงขนาดห่างกันแยกกันอยู่เลยก็มีอ่าแต่ว่าจริงๆยังแก้ไขทุกๆอย่างได้แค่ลดความละความเครียดส่วนตัวเท่านั้นเอง ส่วนสุขภาพเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นโรคกระเพาะกรดไหลย้อนโรคไมเกรนกันซะส่วนใหญ่นะฮะกระเพาะปัสสาวะอักเสบอย่างเงี้ยฮะ